ดีๆดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาโชว์ดีๆดิ โชว์ดีๆ ไม่ใช่ดิเอาวางตรงหน้าผากอ่ะ อ่ะแด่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 อุ้ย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  โถ เอาอุ้ย จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
คนเยอะ
ตรงนี้คนเยอะ ไปเถอะลูกโหแวะอีกแล้วจะถึงอีเกียไหมเนี่ยวันเนี้ย ไปเร็ว
แม่กุ้ง
ฮะ ไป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  โอเคไหม ไปได้ยังคะ ไปเร็ว ไปเอ้าอย่าวิ่งเมื่อกี้ล้มทีละ วิ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จับกบอีกอะ เฮ้ย ไปไหนอะคะ อ้าว เมื่อกี้มันวิ่งมาตรงนี้นี่แล้วมันหายไปไหนอะ เอ้า <laughs> โอ้แม่ก็ว่ายูกิวิ่งมาทางนี้แล้วมันก็หายไปเลยเอาไปค่ะเอาเดินทางไหน นำเลยค่ะ นำเลยค่ะ
ทางอ้อม
อุ้ยอุ้ย นำสิ ต้องเต้นไปด้วยเหรอลูก ทำไมต้องเดินท่านั้นนะตูดอะ <laughs> ส่องกระจก <laughs> ส่องกระจกเอ้า <laughs> มันดีจังวะเนี่ยฮะ เดินดีๆได้ไหมคะลูกขามันซ้ายขวามันไม่สามัคคีกันเลยยูกิ เดินดีๆเดินดีๆเดินเหมือนคนเขาเดินหน่อย เดี๋ยวสะดุดล้ม โอ้ย แวะมันทุกกระจก เอา ไปไหนต่อ
ทางแล้ว
ถูกทางไหมคะ ฮะ อ๋อหลงทาง <laughs> นึกว่าถูกทาง ยูกิโบ๊ะบะโบ๊ะบะเดี๋ยวของเขาแตก ยูกิมันหายไปอีกแล้วเนี่ย ว่าหายไปไหน อารมณ์ดีมากวันนี้ <laughs> ไม่เหนื่อย <laughs> แม่เดินตามแม่เหนื่อยแล้วนะ ถึงแล้วค่ะที่ของเขา <laughs> ผลของการวิ่งค่ะ <laughs> เหนื่อย <laughs> เหนื่อยอายเลย